สวัสดีจ้า ยายสุ่มบ่สบายบ่ได้เข้าสวน แต่วานพู้น ให้น้องชายรดสวนให้พู้น ย่างอยู่ในสวน เบิ่งติล่ะ ว่าสิปลูกพริกก็ปลูกบ่ได้ คาบ่สบาย น้องเอ๋ย ไปหาหมอมาเมื่อคืน กลับมาฮอดบ้านตีสอง ไปแต่ห้าโมง ห้าโมงแลง ห้าโมงเกือบหกโมงเบิ่ง เบี้ยผักอันนั้นกะจ้อน อืม ย่างลงมาสิมากินข้าวเช้าเดะ ว่าบ่มีคลิปลงก็เลยมาถ่ายจักหน่อยแหน่ พอได้คลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง พอบ่ลืมกันเนาะจ้ะ มันสิเป็นก็บ่ยากเดะพี่น้อง อืม ไปหาหมอเจาะเลือดจนสามเที่ยวสี่เที่ยว เจาะหาโรค ตรวจออกมาก็บ่มีหยัง น้องสาวว่ามันเป็นเพราะอิหยังล่ะเป็นนี่ว่าซั้น <laughs> ตรวจละเอียดเบิดซุอย่างแต่บ่หา บ่พ้อโรค บัดสิสรุปสรุปให้ว่า บัดสิสรุปแบบโรคร้ายแรงนะพี่น้องบ่มี เว้าสู่ฟัง โอ๊ย ว่าพี่น้อง ว่าลิ้นฟ้าข้อยเบิ่ง สิซูมให้เบิ่งว่าลิ้นฟ้า นั่นมันพอเก็บอีกแล้วน่ะ มันใหญ่แล้วนั่นสามหน่วยนั่นพร้อมกันเลยนะ พู้น กินนำบ่ทันดอก ผู้มักกินมาเอาเด้อจ้า อืม เพิ่นรดสวนอยู่พู้น น้องชาย อืม อืม พริกก็พอปลูกอีกรอบแล้วเด้อนั่น น้อย น้อย เอาปูนขาวมาโรยแล้วก็สะปลูกแหน่เป็นหยัง เอาปูนขาวมาโรยแปลงบักพริกมึงโยงไว้แล้วก็ เอาอันนั้นคาดมาสะสะมันเสมอก็แล้วกูสิมาปลูกมื้อแลงห่ากู ห่ากูลุกได้ เบี้ยมันยาวแรงล่ะ ขอโทษเด้อพี่น้อง อั่น อาจสิเว้า อั่น เว้าแนวนี้ยายสุ่มเคยเว้าแนวนี้ ใช้คำว่ากูหั้นนะพี่น้อง กับน้องชาย โอ้ย ปวดหลัง ปวดเอว เพิ่นว่า ปวดคือเอวสิขาด แล้วก็แน่นจุกหน้าอกเพิ่นว่าเสี่ยง ย้านเป็นโรคหัวใจ ขาดเลือดก็ตรวจหาก็บ่พ้อเดะพี่น้องเอ้ย อาการเป็นเมื่อวาน ไข้หนาวจับสั่นแล้วก็ไอมาเป็นเดือนเพิ่นก็ว่าเสี่ยงต่อการเป็น เว้าสู่ฟังอีกเนาะจ้ะ ชมสวนไปนำ ยายสุ่มสิเว้าเรื่องไปหาหมอมาให้ฟังเมื่อวาน เพิ่นว่าเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจหรือหัวใจขาดเลือดเพิ่นว่า ตรวจออกมาก็บ่มีหยังพี่น้อง บัดนี้สรุปสรุปโรคให้ยายสุ่มสรุปโรคหยังวะติ โพดโพดสวนบังต้นไม้อยู่อั่น เพิ่นว่าอิหยังกระเพาะ อิหยังวะ กระเพาะอักเสบ กระเพาะอาหารอักเสบ <laughs> เจาะเลือด เจาะในแขนสองสามหม้อง ไปเจาะในอันนั้น ในขาพู้นทางใต้หม้องข้อเท้าพู้นอีกหม้องหนึ่ง ตายว่ะ นอนเขาฉีดยาให้ ไคแหน่ เขาก็ให้ออกจากบ้านตีสองครึ่ง ออกจากโรงบาลมา มาตีหนึ่งครึ่งบ่ อ้อ พี่น้อง บ่ค่อยดีปานใดเดะพี่น้อง อยากได้คลิปให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ไปเยี่ยมเยียน อั่น เข้าบ้านใดพี่น้อง อั่น เพื่อนฝูงทางใดจักคน มันเมื่อย นี่ลงมาได้คลิปจักสี่ห้านาทีก็สิเอาดอกจ้ะ จักสี่ห้านาทียายก็สิเอาดอก หน่อไม้มันมันยาวปะโถ่น้อยคือบ่สับต้มแจ่ว ฝาน เออ ตัดต้มแจ่วแหน่ มันมีฮอยหมาเข้ามาขี้บ่ล่ะ หะ มีฮอยหมาข้ามมาบ่ เนี่ย เอาปูนขาวมาโรยแล้วก็สับสับให้มันคือกันแป้งนั่น เกลี่ยเกลี่ยให้มันเสมอหั้นนะ เอาคาดน่ะมาเกลี่ย สับสับให้มันเสมอคือแป้งเขาเฮ็ดน่ะ ตากแดดไว้ เอาโรยก่อนจั่งเกลี่ย แป้งน่ะ บัดราคามีแรงสิมาปลูก หะ นี่ล่ะเฮ็ดเดี๋ยวนี้ล่ะโรยเลยแล้วก็สับสับ ผู้รดสวนแล้วน่ะ หรือมื้อ มื้อแลงมึงก็สิยากอีก บัดราคากูมีแรงปลูกมันมื้อแลง ปลูกพริกต้องปลูกยาม ปลูกยามมื้อแลงมันจั่งบ่เหี่ยว มันจั่งปรับสภาพ รากมันปรับได้ นั่นพี่น้องฟังเพิ่นเพิ่นถางออก เพิ่นถางฝั่งพู้นเห็นบ่ อยู่ฝั่งพู้นมันน้อยไปสายไปมันสิโล่งบ่อปลาเพิ่นเห็นดอกบัวอยู่ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายอาการบ่ทันได้ดีอยู่ยังแน่นจุกหน้าอกอยู่ แต่ไข้บ่มีแล้วล่ะจ้ะ ได้ยามาเข็มหนึ่ง สรุปแล้วเป็นกระเพาะ กระเพาะอักเสบว่าซั้น เจาะหาโรคว่าไอเป็นเดือนเจาะหาโรควัณโรคก็บ่มี เจาะหาโรคหัวใจก็บ่มี เจาะน้ำตาลอิหยังก็บ่มี เจาะเลือดใหญ่เมื่อคืนสามเที่ยวสี่เที่ยว พาชมสวนแล้วเล่าสู่อาการยายสุ่มสู่ฟังเนาะค่ะ โอ้ย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ